พร้อมแล้วครับ
อ่าพร้อมแล้วมาสวัสดีครับกันก่อน สวัสดีครับอ่าเดี๋ยววันนี้ครูเอจะพาน้องก้าวมา หยิบบัตรคำของใช้หรือสิ่งต่างๆที่มีรอบตัวอ่าน้องก้าวพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับคำแรก ball
เบา ลูกบอล
ไหนหันรูปภาพลูกบอลให้ครูแอดูหน่อยโหสวยจังเลย ต่อไป sock
ซัก ถุงเท้า
อ่าครับอ่าต่อไป table
แก้โบโต๊ะ
เก่งจัง book
ลูก หนังสือ
ครับผม shoe
ชื่อ รองเท้า
bin
บินถังขยะ
bowl
เบล เออ
bowl
บูชา
television
โทรทัศน์
ใช่ไหม เก่งจัง
ใช่
lamp
เราคงไฟ
bag
แบกกระเป๋า
soap
เจือ
คืออะไรคะ
ชาบู
clock
คอก นาฬิกา
เก่งมากครับ chair
แช่เก้าอี้
เก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่า ไฟ bye bye สวัสดีครับน้องก้าวสวัสดีครับคุณครูก่อน สวัสดีครับ